สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับ พาท่านมาชมที่ดินบนเนินเขาวิวทะเลขนาด 9 ไร่ 126 ตารางวา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 112 ล้านบาท ตัวที่ดินตั้งอยู่ที่ซอยยอดเสน่ห์2 ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ มองเห็นทะเลอ่าวฉลอง ท่าเรือยอร์ช วิวเมือง วิวภูเขา ตัวที่ดินตั้งอยู่บนเนินเขา ส่วนด้านหลังติดแนวเขาและต้นไม้ขนาดใหญ่ ให้ความเป็นส่วนตัวสูง มีลำธารธรรมชาติไหลผ่านด้านหน้าที่ดิน มีถนนคอนกรีตเข้าถึงแปลงที่ดินพร้อมพัฒนาโครงการต่อได้เลย เหมาะสำหรับจะสร้างเป็น Luxury Pool Villa Hotel Resort หรือบ้านพักสำหรับชาวต่างชาติ อยู่ใกล้ท่าเรือยอร์ช แหล่งท่องเที่ยว หาดชื่อดัง โรงเรียนนานาชาติ ศูนย์สุขภาพนานาชาตินะครับ
ติดตาม Nara ภาษาอังกฤษและจีนได้นะคะ Follow Nara in Thai, English and Chinese language from the link below. 关注 Nara 的英文、中文和泰文信息，请点击以下链接。
ตัวที่ดินห่างจากห้างโฮมโปรนะครับ 4 กิโลเมตร ห่างห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ 5 กิโลเมตร ห่างหาดราไวย์ 11 กิโลเมตร ห่างหาดกะตะ 9 กิโลเมตร ห่างโรงเรียนนานาชาติ BCIS 5 กิโลเมตร ห่างท่าเรือฉลอง 4 กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทร 0802882000 นะครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมช่องของ nara asset ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ